รู้ประมาณแห่งชีวิต พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อติมัญญติโภชเน ผู้ใดไม่รู้ประมาณในการบริโภค ย่อมต้องประสบทุกข์ทั้งกายและใจ คำสอนนี้ไม่ได้หมายถึงอาหารเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงทุกสิ่งในชีวิต การใช้ทรัพย์ การพูด การคิด และแม้แต่ความฝันของเรา หากเกินพอดี ย่อมกลายเป็นเครื่องพันธนาการ ให้จิตนั้นไม่รู้จักพัก ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่งฉันมากเกินไปจนเจ็บป่วย พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสเตือนว่าผู้รู้จักประมาณย่อมไม่ต้องพึ่งหมอ เพราะความพอดีคือยารักษาอันประเสริฐ คำสอนนี้ชี้ให้เห็นว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่รู้ความพอดี รู้ประมาณแห่งชีวิต คือรู้จักวางมือจากสิ่งที่เกินจำเป็น เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ เมื่อใจพอทุกสิ่งก็พอดี เมื่อรู้พอดีชีวิตก็ไม่หนัก เมื่อรู้จักหยุดใจก็ไม่ร้อน และเมื่อรู้ประมาณความสงบก็เกิดขึ้นโดยไม่ต้องเสาะหา ดังพระดำรัสในสังยุตตนิกายว่า โยนิโสมนสิการาภิกขเว ภาวิตาภิกขเว วิภาวิตาปริญญาภเวติ เมื่อมีความใส่ใจโดยแยบคาย ความรู้ทั่วถึงย่อมเกิดขึ้น ผู้รู้ประมาณจึงคือผู้มีปัญญา เห็นโลกตามจริง ไม่หลงในความมากหรือความน้อย และนั่นเองคือการมีชีวิตที่เบา สงบ และอิสระจากความทุกข์อย่างแท้จริง